เที่ยวเร่ร่อนร้องเพลงลาเศษเงินที่เหลือกินเรือเก็บเป็นส่วนเกินจะนำเงินสะสม ไปสู่กันชา จึงมาเป็นมาในภพพเนจร ที่เร่ร่อนร้องเพลงแลกเศษเงินที่เหลือกินเรือเก็บเป็นส่วนเกินจะนำเงินสะสม รักษาดวงตา
อ่ะตอนนี้นางรำเรา เนาะมันสองคนร้อยบางทีก็สองคนร้อยห้าสิบนะครับ เราต้องพักแป๊บหนึ่งเนาะเออ เอาจังหวะเก่าๆเพลงเก่าๆให้ รำวงช้าๆกันบ้างนะครับเนาะ เพราะว่านางรำเรา ทำทำทำงานหนักมา จัดแทนจัดแทน เอาตอน